สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันสำคัญของ ชาว พุทธภาคอีสาน นะคะ เราก็เมื่อกี้นี่ก็คือห่อข้าวปรับดินนะรอบนี้ก็จะเป็นห่อข้าวสากนะคะ เราก็จะทำขนมนะ วันนี้ก็ จะทำสองอย่าง อันนี้ แป้งข้าวเหนียว ใส่ใบเตย นี่ของสองเอสของเอสก็จะเป็นสาคูยัดไส้ มะพร้าวอ่อนนะคะ
มันจะปั้นจากคุณอะไรนะ
ฮะ
กระตัก
อ๋อ
อ๋อปอยบอกว่าปั้นแบบเลยบ่ ไม่ต้องปั้นเลย ตักใส่ตักใส่เลยอ้วน
ก็คิดจะไปต้มแล้วค่อยเอามาใส่
<laughs> มาห่อขนมด้วยกันนะคะ ขนมเทียน สาคูยัดไส้ แล้วก็
อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ
เออไอ้โรดมันยังเราไปพลาดความร้อนอยู่
มันจะมันกะทิ
<laughs> แต่ถ้าเอ็ดขายก็ต้อง มีแต่เอาน้ำมาแบ่งเนาะ นี่พ่ออาหารน้ำมาหาเด็กมาเอาเนี่ย เออแม่น เคี้ยวเหนียวซับ
เราชอบอันนี้ว่ามันนุ่ม
ฮะ รู้สึกว่ามะพร้าวอันนี้เยอะ กระเทือนกว่าเราก่อนแล้วเนาะเยอะแข็งๆเนาะ มันเยอะเริ่มเยอะฮาวๆแล้วต้องเอาชิ้นอ่อนกว่านี้จักหน่อย เอาแบบไส้ทะลักเลย เอาละสักครู่ผมตกให้แล้วนะ
นี่ตัวนี้ นี่วิกแย่แล้วล่ะ
พับมาแล้วว่ามันสุกมันยังเหรอนั้น
มันเฮามีได้
คุ้มละเป๊ะพวกนี้เป็นล้าง สีแห้งๆหวานบ่
หวานจนน้ำตาลไม่แย่ง
<laughs> ปิ้งเด้ปิ้งเด้กินข้าวอยู่บ่ มีเตอร์เลยปิ้งน่ะกินข้าวน่ะ
จะบอกบอยมึงด้วย
<laughs> เออปิ้งก็จะกินข้าวบ่ บ่
เฮ็ดเขาก็อันนั้นบอก
<laughs> เอาข้อละเกลือมาแล้วมาน้อยแต่นี้ก็เยอะบ่เหยบ่มาน้อยนี่ก็เยอะข้าวบ่ เออ
เออ
มาน้อยแต่นี้ก็เยอะข้าวเฮ้ย
จะมาหาหมูจะคือ
ใส่ละลายเลยใส่เท่าไหร่เท่านี้ ใส่เยอะๆเห็นใส่น้อยมันไม่แซ่บ
ปูซาที่เลยดิ
ตัวจะปูจงไหน ตัวจะมานอนมองไหนทิ้ง ตัวจะมานอนมองไหนมันละโต๊ะตรงนี้ปลาตรงนี้ละแถวตูน่ะ มาหาสัตว์น้ำเห่าดูสิ มาพมพูดน้ำตูติ
จ้า
แล้วสูระบบมาเลย เอายัดมาจ้ะ โอ้ย
ที่เดียวแล้ว ที่ไปไกลๆเลย
โอ้ยจะไปไหม
โอ้ย
โต๊ะกิน
ก็เลยเฮ
มันก็ไม่
นี่แหละ
แล้วมาออกในเด้อ
มันใหญ่เกินไปใหญ่เกิน
อ๋อ โต
ลดน้ำ
อย่าง
ได้ละ4 นาที
นี่ใส่จุก
เฮ้ยเฮ้ยป้อนข้าวคนกันบอกพี่เอ้ย
โอเคครับ โอเคโอ้ยพี่เลยกู
ไปก่อนมายันกดใจแต่ใจก่อน โอ้ยมีได้แล้วแต่เอาอย่างนั้น
น้ำเหนียว
เออ ไงโพโล
อุ้ยสร้างยื้ออ่ะเยอะป้อนข้าวคนก้อนจะเข้าแล้วบ่ ป้อนหูป้อนห่างอยู่มั้ย
ไอ้เราเรียกว่างี้เนาะ
บ่ป้อนหูป้อนห่างอยู่ คนเดียวเข้าแล้วว่าแม่
ค่อยค่ะค่อย
วิ่งเลยคนเดียวเข้าแล้ว
ค่อยค่ะจะไป นี่เอามาซื้อดีกว่านะ น้ำมัน
มันจะหาน้ำมัน ให้เบิ่ง
อดใหญ่ อดใหญ่โพด
เอาก็มันใส่เยอะมันจะใส่น้อยกว่านี้
มาหืนมาชัน มาหืนมาชัน
จะเออ
ฮัเจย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 
เจอบอก เจอแล้ว
บลักไข่เพื่อมา อืม
เออ
บลักไข่เพื่อมา ปิงเอ้ยฮันพอเราโทรมาแล้วมาเถอะมาเถอะมาโทรมาเถอะ
เจ๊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 
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้โหคุณแม่เขาก็ต้องพูดไปนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ว้าน้องมากินมันก็ไม่กินข้าวเลยเนาะ
เจ๊ เจ๊ เจ๊
ฝนจะตกแล้วต้องรีบแล้วปู่
พออีพอ
โพโทรมาล่ะ ขนมก็จะทำ จะไปหยอดน้ำกรดด้วยฝนก็มา
บุญก็จะเอา
บุญก็จะทำ
ที่ห้องหมอร้านคือเดียวที่ก็ได้ ที่คนละสี
ไม่ก็
โอ้ยมันฮอนจะเนาะโอ้ละ
พิงพิงน้อยพิงน้อยก็จะลุกมาห้องกระตุ้มไอ้น้ำขาวบ่ แต่พี่ว่าโทษก็ไม่รับหรอบ่แล้วเนาะ อย่าเพิ่งตกเด้ออย่าเพิ่งตกเด้อเนาะโน่โน่โน่ <laughs> กินได้ก็ยอดน้ำกรดไม่ได้ก็ไม่ได้คือเก่าล่ะ ไปก่อนไปก่อนต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว เออต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ฝนมาแล้ว ที่เราเกือบบุญที่เลยเนาะ
มาเธอไปแล้ว
เอา
รอแล้ว
ฝนตกแล้วได้
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วพี่เอ้ย ฝนมาแล้วพี่เอ้ย